ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นักเรียนก็มาพบกับคุณครูสุนิสาปันธรวงศ์หรือว่าคุณ krupraew นะคะในวิชาคณิตศาสตร์อีกเช่นเคยค่ะวันนี้ krupraew จะมาสอนในหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ ตัวชี้วัดข้อที่หนึ่งค่ะบอกจำนวนของสิ่งต่างๆแสดงสิ่งต่างๆตามจำนวนที่กำหนดอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสือแสดงจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ สอง เปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับ ไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่า สาม เรียงลำดับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน และ ศูนย์ ตั้งแต่ สามถึงห้า จำนวนจากสถานการณ์ต่างๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนักเรียนเตรียมความพร้อมเรื่องอุปกรณ์การเรียนกันหรือยังคะเรียนกับ krupraew ทุกคาบ krupraew บอกทุกครั้งเลยว่าเราจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ มีหนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์รายวิชาพื้นฐานเล่มใหญ่เล่มนี้ใช่ไหมคะเล่มที่หนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะเล่มเดิมที่เราเคยเรียนกันทุกคาบนะคะมีหนังสือสมุดดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะแล้วสิ่งสำคัญคือกระดาษทดนะคะใช้กระดาษหน้าหลังที่นักเรียนเคยใช้แล้วที่ยังว่างๆอยู่หรือว่าเป็นกระดาษเปล่าก็ได้นะคะสำคัญที่สุดเลยในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อ่านักเรียนช่วย krupraew อ่านหน่อยนะคะว่าวันนี้เรามาเรียนเรื่องอะไรกัน เรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะเขาบอกว่าจำนวนสามารถเรียงลำดับได้สองลักษณะ สองลักษณะเรียงได้ยังไงบ้างนะคะลักษณะที่หนึ่งคือเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก นะคะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมาก ลักษณะที่สองคือเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยนะคะเรามาดู ลักษณะแรกกันก่อนนะคะเรียงจากน้อยไปมากนักนักเรียนดูหัวกับท้ายหัวเป็น หนึ่งร้อยสิบใช่ไหมคะ ท้ายเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะอ่าอันไหนน้อยกว่าคะหนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าหนึ่งร้อยสิบน้อยกว่าเขาให้เรียงจากน้อยไปมากก็เอาหนึ่งร้อยสิบมาไว้ตรงหัว หนึ่งร้อยยี่สิบไปไว้ท้ายนะคะอ่าหนึ่งร้อยสิบเรียงบวกเพิ่มทีละหนึ่งนะคะบวกเพิ่มทีละหนึ่งไปเรื่อยๆหนึ่งร้อยสิบบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสองเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสามเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่เพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบห้าเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบหกนะคะหนึ่งร้อยสิบหกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบแปดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเก้าเพิ่มอีกหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะเก่งมากค่ะนักเรียนเขาบอกว่าอะไรคะการเรียงลำดับจำนวนนับหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบจากน้อยไปหามากเป็นการเรียงจำนวนโดยนับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะจากซ้ายไปขวาที่ krupraew นับให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่าทีนี้ลักษณะที่สองคือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย จากมากที่สุดนะคะเอามาไว้ตรงหัว น้อยที่สุดเอาไปไว้ท้ายนะคะมากที่สุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบน้อยที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบนะคะลดลงทีละหนึ่งนะคะลบหนึ่งลบหนึ่งลบหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบลบหนึ่งเหลือหนึ่งร้อยสิบเก้า ลบอีกหนึ่งเหลือหนึ่งร้อยสิบแปดตามด้วยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดหนึ่งร้อยสิบหกหนึ่งร้อยสิบห้าหนึ่งร้อยสิบสี่หนึ่งร้อยสิบสามหนึ่งร้อยสิบสองหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหลือที่หนึ่งร้อยสิบเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะเรียงจากมากไปน้อย อ่าต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือมาที่หน้ายี่สิบห้านะคะหน้ายี่สิบห้าดูเลขหกสีแดงๆตัวใหญ่ตรงนี้นะคะเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะเราเจอพี่นกฮูกเราต้องเข้ามาคุยกับพี่นกฮูกก่อนผ่านด่านพี่นกฮูกก่อนว่าพี่นกฮูกถามเราว่าอะไรคะ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ ห้าสิบสี่ สามสิบสอง ยี่สิบสี่เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้อย่างไร พี่นกฮูกให้เรียงจากน้อยไปมากในคาบที่แล้ว krupraew สอนไปแล้ว เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าค่าของเลขโดดค่าประจำหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะนักเรียนก็รู้ค่าของตัวเลขกันไปแล้วนะคะว่าเลขใดมากมากกว่าเลขใดน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะเดี๋ยวเรามาเรียงจำนวนตามที่พี่นกฮูกเขาให้เราฝึกทักษะกันก่อนนะคะน้อยไปหามากอันไหนน้อยสุดคะนักเรียนดูสิคะ อ่า krupraew ได้ยินคนเก่งตอบมาแล้วยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่เอาไปแล้วเราตัดทิ้ง ยี่สิบสี่ตามด้วยจำนวนที่น้อยเป็นอันดับสอง สามสิบสองใช่ไหมคะสามสิบสองเอาไปแล้วตัดออก สามสิบสองเอาไปแล้วต่อไปเป็น ห้าสิบสี่นะคะ ห้าสิบสี่เอาไปแล้วตัดออกต่อไปน้อยลองลงมา เป็น จ็ดสิบเก้านะคะต่อไปเหลือตัวสุดท้ายก็คือแปดสิบมากที่สุดเอาไว้ด้านหลังเพราะพี่นกฮูกให้เรียงจากน้อยไปมากนะคะเท่านี้เราก็ผ่านด่านพี่นกฮูกแล้วนะคะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการเรียงลำดับจำนวนสามารถทำได้สองลักษณะคืออ่าลักษณะที่หนึ่งเรียนไปแล้วเมื่อกี้เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะหนึ่งร้อยไปหนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า และหนึ่งร้อยสิบนะคะเขาบอกว่าการเรียงลำดับจำนวนนับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบจากน้อยไปหามากนะคะหนึ่งร้อยน้อยที่สุดมากที่สุดคือหนึ่งร้อยสิบนะคะเรียงจากน้อยไปหามากเป็นการเรียงจำนวนโดยนับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ ด้านนี้ด้านซ้ายมาทางนี้ถึงด้านขวานะคะนับเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ไปเรื่อยๆนะคะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากอันนี้นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะนักเรียนง่ายมากๆเลยนะคะต่อไปข้อที่สองลักษณะที่สองนะคะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยมากไปหาน้อยจากซ้ายไปขวานะคะ เอาหนึ่งร้อยสิบมาขึ้นก่อนเพราะหนึ่งร้อยสิบมากกว่าหนึ่งร้อยอยู่สุดท้ายเลยนะคะหนึ่งร้อยน้อยที่สุดหนึ่งร้อยสิบมากที่สุดนะคะหนึ่งร้อยสิบ ลดลงมาเหลือหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึงหนึ่งร้อยนะคะการเรียงลำดับจำนวนหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบจากมากไปน้อย เป็นการเรียงจำนวนโดยนับลดลงทีละหนึ่งจากซ้ายไปขวานะคะลดลงทีละหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบลบหนึ่งเหลือหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้าลบหนึ่งเหลือหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดลบหนึ่งเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดนะคะลดลงทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะนักเรียน เราสามารถนำเส้นจำนวนมาช่วยในการเรียงลำดับจำนวนได้ดังนี้อ่าถ้ามีเส้นขีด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 นะคะเส้น เส้นเรียงลำดับจำนวนจะเป็นแบบนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่า จากเส้นจำนวนจะเห็นว่าจำนวนที่อยู่ทางซ้ายจะมีค่าน้อยกว่า จำนวนที่อยู่ทางขวามือเสมออันนี้ทางซ้ายนะคะหนึ่งร้อยน้อยกว่านะคะ จำนวนทางขวามือ หนึ่งร้อยสิบก็จะมากกว่านะคะ มากกว่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบนะคะ อันนี้เป็นการเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ เปิดหนังสือมาหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้า ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เรามาดูตัวอย่างที่ สิบเจ็ด กัน เขาบอกว่าเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากโดยใช้เส้นจำนวน จำนวนดินสอที่เขาให้มาอันแรกคือ สามร้อยสี่สิบห้า อันที่สอง สามร้อยสี่สิบสาม อันที่สาม สามร้อยสี่สิบ นะคะ เรียงจากน้อยไปหามาก น้อยอยู่ซ้ายมือ มากอยู่ ขวามือนะคะ นำสามจำนวนนี้เข้ามาใส่ในเส้นที่เรียงลำดับเส้นจำนวนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจและเรียงได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะจำนวนแรกน้อยสุดที่เรานำมาใส่เลยจำนวนที่หนึ่งเรานำสามร้อยสี่สิบมาใส่นะคะ ต่อด้วย สามร้อยสี่สิบเอ็ด สามร้อยสี่สิบสอง เขาไม่ได้ให้มาก็จริงนะคะ แต่เราเรียงแบบนี้จะทำให้เราเรียงได้อย่างถูกต้องอ่าจำนวนที่สองที่เขาให้มานำมาใส่เลย สามร้อยสี่สิบสาม นะคะ สามร้อยสี่สิบสี่ และต่อด้วยจำนวนที่เขาให้มาจำนวนที่สามคือ สามร้อยสี่สิบห้า ถูกต้องนะคะ เราก็ต่อเขียนต่อมา สามร้อยสี่สิบหก สามร้อยสี่สิบเจ็ด สามร้อยสี่สิบแปด สามร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ จากเส้นจำนวนเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากได้ดังนี้คือ สามร้อยสี่สิบ นะคะจำนวนที่หนึ่ง สามร้อยสี่สิบสาม จำนวนที่สอง สามร้อยสี่สิบห้า จำนวนที่สามนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ สิบแปด เขาให้เรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย เห็นลูกบอลไหมคะนักเรียน จากมากไปหาน้อย จำนวนแรกที่เขาให้มามี สี่ร้อยแปดสิบสอง สี่ร้อยแปดสิบหก สี่ร้อยแปดสิบสาม สี่ร้อยแปดสิบเก้า นะคะ เรียงจากมากไปหาน้อยสิคะ จำนวนไหนมากที่สุด จำนวนที่มากที่สุดก็คือ สี่ร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งเลยนะคะ ถัดมาเป็นอันที่สองคือ สี่ร้อยแปดสิบหก อันที่สาม สี่ร้อยแปดสิบสาม นะคะ อันที่สี่คือ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะคะ จากเส้นจำนวนเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้นะคะ ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบเก้า สี่ร้อยแปดสิบหก สี่ร้อยแปดสิบสาม และ สี่ ร้อยแปดสิบสอง นั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ สิบเก้า ตรงนี้นะคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากโดยการเปรียบเทียบ เขาให้ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เจ็ดร้อยสามสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบหก และ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง มานะคะ ทั้งหมด สี่ จำนวน เขาบอกว่าจำนวนมีเลขโดดในหลักร้อยเท่ากัน อ่า ดูหลักร้อยเท่ากัน นี่ เจ็ดร้อย เท่ากันหมดเลย ทั้ง สี่ จำนวนนะคะ จึงเปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบ หลักสิบไม่เท่ากันนะคะ เลขเก้า เลขสาม เลขแปด เลขสี่ ทีนี้นักเรียนก็จะสามารถเรียงลำดับจำนวนที่มากหรือจำนวนที่น้อยได้แล้วนะคะ มีเลขเก้า เลขสาม เลขแปด เลขสี่ จะพบว่า สาม น้อยกว่าสี่ สี่ น้อยกว่าแปด และ แปด น้อยกว่าเก้านะคะ ดังนั้นเราจึงเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้อย่างถูกต้อง ดังนี้ สี่ร้อยสามสิบ มาเป็นอันดับหนึ่ง ต่อด้วย ขออภัยนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบ มาเป็นอันดับหนึ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบสอง ต่อด้วย เจ็ดร้อยแปดสิบหก และลำดับสุดท้ายที่มากที่สุดคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ต่อไปเรามาดูข้างล่างกันเลยค่ะ กิจกรรมตรงนี้เราไว้ทำในห้องเรียนพร้อมกันนะคะ พิจารณาจำนวนต่อไปนี้แล้วเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย มากไปหาน้อย อ่า นักเรียนดูสิคะ หลักร้อยเลขแปดเหมือนกันเลย เรามาดูที่หลักอะไรแทนคะ หลักสิบใช่ไหมคะ นักเรียนหลักสิบ อันนี้เลขสี่ อันนี้เลขสอง เลขหนึ่ง เลขสี่ มากไปน้อย อ่ะ อันแรกเลยมากที่สุดคือ อ้าว นี่แปดร้อย เลขสี่เหมือนกัน แปดร้อยสี่สิบสอง กับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด เราก็มาดูหลักหน่วยว่าอันไหนมากกว่ากันนะคะ แปดร้อยสี่สิบสอง มากกว่า เราก็ใส่ แปดร้อยสี่สิบสอง เอาไปแล้วตัดทิ้ง ต่อด้วย แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อด้วย แปดร้อยยี่สิบสี่ และลำดับสุดท้ายน้อยที่สุดเลย แปดร้อยสิบสี่ นะคะ เข้าใจไหมคะนักเรียน เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สอง อันนี้ง่ายเลย เพราะหลักร้อยทำไมคะนักเรียนไม่เท่ากันเลยสักอันนะคะ เขาให้เรียงจากมากไปหาน้อย อ่ะ อันไหนมากสุด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอาไปแล้วตัดทิ้งนะคะ ป้องกันความสับสนต่อด้วย สามร้อยเก้าสิบเก้า ต่อด้วย สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ และน้อยที่สุดคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พอเข้าใจไหมคะนักเรียน ง่ายไหมคะ ง่ายนะคะ อ่า ต่อเลย อันนี้นะคะมาถึงการบ้านประจำวันนี้แล้วนะคะ การบ้านประจำวันนี้นะคะ การบ้าน เมื่อนักเรียนเขียนวันที่ตัวเลขไทยตัวเลขอาราบิกเสร็จแล้วขีดเส้นใต้นะคะมาเขียนโจทย์ตรงนี้ค่ะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากและมากไปน้อยนะคะขีดเส้นใต้สองเส้นมีทั้งหมดหกข้อย่อยนะคะง่ายมากๆเลย นักเรียนก็เขียนลอกโจทย์ก่อนข้อที่หนึ่งโจทย์ให้มาแบบนี้เว้นอีกบรรทัดหนึ่งตอบตอบ น้อยไปหามาก น้อยไปมาก เรียงยังไง น้อยไปมากนะคะมากไปน้อย เรียงยังไงหนูก็เขียนมานะคะเสร็จหนึ่งข้อขีดเส้นใต้ปิดนะคะมาทำต่อข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หกได้เลยนะคะวิธีการเขียนวิธีการทำการบ้านส่ง krupraew ทุกครั้งนะคะเขียนวันที่ เขียน เลขไทยเลขอาราบิกขีดเส้นใต้ปิดนะคะวันนี้มีการบ้านหกข้อย่อย krupraew บอกให้ลอกโจทย์ก่อนตรงนี้นะคะแล้วค่อยทำข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะ มีตอบตอบด้วยทุกข้อนะคะนักเรียนทำเสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะเสร็จปุ๊บถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มห้องปั๊บเลยนะคะ krupraew พร้อมตรวจทันทีเสร็จก่อนส่งก่อนได้เลยแต่ถ้าดูคลิปที่ krupraew สอนไม่ทันสามารถกดเข้าลิงก์ YouTube ไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ krupraew ด้วยนะคะแล้วทุกครั้งที่เรามาเรียนกันก็จะมีกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะถ้านักเรียนกดติดตามคุณ krupraew ไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ของ krupraew ก็จบลงเพียงเท่านี้ต้องขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนและจะกลับไปทำการบ้านส่ง krupraew นะคะ krupraew รอตรวจอยู่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ